คำพูดที่ผู้รู้ใดๆในโลกติเตียนไม่ได้มีห้าอย่าง ถ้าโยมมีคุณสมบัติในการพูดห้าอย่างเนี่ยใครก็ตามในโลกติเตียนโยมไม่ได้ คืออะไร รู้กาละในการพูด กาละนี่พระเจ้ายกมาอันดับหนึ่งเลย พูดควรแก่การ สองพูดตามเป็นจริง สามพูดอ่อนหวาน สี่ประกอบด้วยประโยชน์ ห้า พูดด้วยเมตตา ดีหมดเลยแต่โอ้โหไม่เมตตาเลย นะอ่า อัดเปี้ยงๆมาก็ ถูกติได้อีกนะ อ่าต้องคำพูดโยมก็ต้องประกอบด้วยเมตตา ควรแก่การตามเป็นจริงพูดอ่อนหวานพูดประกอบด้วยประโยชน์พูดด้วยเมตตา ถ้าโยมทำคำพูดได้ห้าอย่างเนี่ยพระศาสดาบอกว่าวิญญูชนติเตียนโยมไม่ได้เลย อืม งั้นถ้าโยมจะให้สัมภาษณ์ นะออกสื่ออะไรก็ตาม โยมทำคำพูด ได้แบบนี้ ก็จะเลิศที่สุด ดังนั้นหลักในการพูดของพระศาสดาเนี่ยตรัสไว้แง่มุมเยอะมาก ตัวพระศาสดาเองเนี่ยจะพูดแต่เรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์เท่านั้น เรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แม้คนฟังจะพอใจก็จะไม่พูด อืม จะพูดแต่เรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์ พระพุทธเจ้าพูดเรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์ แล้วคนฟังไม่พอใจพระเจ้าทำยังไง พระเจ้าจะทำยังไง บางทีมาพูดเรื่องดีๆทั้งนั้นนะเรื่องที่พูดเนี่ยดีหมดเลยนะเป็นประโยชน์เป็นเรื่องจริงเรื่องแท้ด้วย แต่บุคคลผู้ฟัง ไม่ได้อยากฟังหรือฟังแล้วไม่ได้พอใจ พระเจ้าบอกพระองค์จะเลือกกาละในการพูดมันต้องมีจังหวะมีกาละที่เหมาะสม นี่คือการใช้คำพูดของพระศาสดา หกแบบนี่เป็นหนึ่งในหกแบบ ดังนั้นโยมเอาไปใช้ได้เลย